สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Around Ing Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะลองมาเล่นเกม Hell Architect นะครับผม ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่านผิดขออภัยนะฮะ คือเจ้าเกมตัวนี้นะมันยังเป็นตัว demo อยู่นะครับ คือเขาเปิดให้โหลดฟรีใน Steam นะฮะ คือมันก็ออกมาสักพักก็แหละคุณผู้ชม แต่ผมได้เพิ่งได้มีโอกาสมาลองเล่นนะครับผมก็ผมลองเล่นไปบ้างแล้วนิดหน่อยแหละคุณผู้ชมมันก็สนุกดีนะครับ แต่คงจะไม่ได้เล่นยาวๆหรอกคุณผู้ชมคงจะเล่นแค่ part สอง part นะครับเพราะว่ามันยังเป็นตัว demo อยู่นะฮะ ก็คือเกมนี้นะครับจะคล้ายๆกับเกม Oxygen Not Included นะครับคุณผู้ชมที่จะเป็นโลกมานะครับให้เรานะฮะแล้วก็ให้เราบริหารคนนะครับ คือเราจะเป็นเสมือนเนี่ยเจ้านรกอะคุณผู้ชมลูซิเฟอร์เหรออ่ะแล้วก็ต้องคอยทรมานเจ้าคนพวกนี้ที่ตกนรกลงมานะครับ เพื่อนำค่าความกลัวหรือค่าความทรมานของเขานะครับ มาสร้างเป็นสิ่งต่างๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมให้เข้าไปดูกันในเกมเลยนะฮะเนี่ยกด new chapter ไปนะฮะผมได้ลองมาเล่นไปบ้างแล้วนะฮะอ่ะโหใต้พิภพคุณผู้ชมมีฟอสซิลไดโนเสาร์ด้วยนะฮะเนี่ยไปกด spacebar นะครับ อืมก่อนอื่นนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมเข้ามานะเขาจะให้มาสามคนเหมือน Oxygen Not Included กันเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมอ่ะก่อนอื่นนะครับ เกมแนวนี้นะฮะมาถึงก็ไม่ต้องทำอะไรคุณผู้ชมขุดก่อนเลยนะฮะผมจะขุดไปเลยนะครับขุดไปเลยนะครับอืมเอาสักสี่ช่องก็พอคุณผู้ชมอ่ะความสูงนะฮะแล้วก็ขุดด้านนี้ด้วย อืมอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ต้องขุดลงไปด้านล่างใช่ไหมนี่เขาบอกว่าอีกเก้านาทีนะครับ จะมีคนมาเพิ่มนะฮะคือเกมนี้นะครับ ต่างกับ Oxygen Not Included ตรงที่ว่าถ้าถึงเวลาแล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่า คือถ้าเป็นเกม Oxygen Not Included อะคุณผู้ชม ถึงเวลาปุ๊บเราต้องเลือกนะครับ ว่าเราจะรับไหมหรือไม่รับหรือเราเลือกเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่คนนะฮะแต่ว่าอันนี้คือพอครบเวลาแล้วคนมันจะมาเองเลยนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็คือค่าความกลัวนะฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่ามันคืออะไรนะฮะตอนนี้ก็รอเขาขุดไปก่อนนะครับอ่ะพอเขาขุดเสร็จแล้วนะ ผมจะให้เขาขุดลงไปสร้างห้องเลยคุณผู้ชม ตรงนี้แล้วกัน อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวขุดตรงนี้เสร็จเขาก็คงจะแบ่งมาขุดตรงนี้บ้างแล้วครับ มันสามารถเร่งเวลาได้เหมือนกันเลยนะ ผมจะเร่งเวลาเลยนะครับเนี่ยโอเค จะได้เร็วๆนะฮะนี่ขุดลงมาแล้วคุณผู้ชม ขุดลงมาแล้วนะฮะอ่าขุดอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าขุดลงไปอย่างนี้เลยคุณผู้ชม ผมจะให้เขาขุดไปยาวๆเลยนะฮะเสร็จแล้วก็สร้างบันไดนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงค่าตรงหัวกะโหลกนี้นะฮะคือก็คือว่าเนี่ยก็คือค่าตรงนี้แหละครับ ถ้าถ้าเราจะสร้างอย่างอื่นที่มันแบบใช้ค่าตรงนี้ที่ไม่ใช่กับไม่ใช่เท่ากับศูนย์นะฮะอย่างเช่นอันนี้นะครับใช้ร้อยห้าสิบนะครับ เราก็ต้องสร้างเจ้าเครื่องทรมานนะคุณผู้ชมมาทรมานเขาก่อนนะเพื่อพอทรมานเสร็จนะครับมันจะได้ค่านี้เพิ่มขึ้นมานะครับผมโอเคเดี๋ยวค่อยมาค่อยๆมาสร้างกันนะฮะผมขออนุญาตทำบันไดก่อนเลยคุณผู้ชม อย่างนี้นะฮะขึ้นไปถึงข้างบนนะครับ แล้วก็ขุด ตรงนี้ด้วยนะฮะหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้นะฮะขุดตรงไปเลยคุณผู้ชม อ่ะผมเอาห้องถึงนี้เลยแล้วกันคุณผู้ชมเอาทั้งหมดเลยนะฮะอ่ะฝั่งนี้ด้วยนะครับโอเคส่วนตรงนี้นะครับมันจะเป็นพื้นนะฮะเราต้องสร้างพื้นให้เขาด้วยนะครับในเกมนี้เขาก็จะมีพื้นให้เรานะฮะคืออันนี้นะครับ มันไม่ค่อยสวยคุณผู้ชมเนี่ย แต่มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือให้เขาเดินได้นะฮะ เออยังสร้างไม่ได้ใช่ไหม สร้างไม่ได้เพราะทรัพยากรอาจจะไม่พอนะฮะอย่างเงี้ย โอเค รอเขาขุดไปก่อนนะฮะ แล้วไอ้เจ้าคนนี้ทำไมไม่มาทำงานล่ะเนี่ยฮะไม่ดีเลยคุณผู้ชมเขาอู้งานเพื่อนนะฮะสงสัยต้อง ต้องทรมานเจ้าคนนี้เยอะๆนะฮะ เอ๊ะนี่ผมเร่งเวลาแล้วนะฮะแต่ยังช้าอยู่เลยนะฮะขุดกันต่อไป <laughs> มีใบไม้ปิด <laughs> จากนั้นนะครับผมจะมาให้เขาสร้างเครื่องทรมานตัวเองนะฮะ <laughs> สวยจริงๆเลยมันต้องมาสร้างเครื่องทรมานตัวเอง เออเอาไว้ตรงไหนดีล่ะคุณผู้ชมผมจะเอาไว้สัก ด้านนี้แล้วกันคุณผู้ชมด้านนี้ผมจะให้เขา ไว้เป็นเครื่องที่ใช้ทรมานตัวเองไปเลยนะฮะ สร้างพื้นให้เขาสักนิดหนึ่งนะฮะนี่ มาสร้างกันเร็วพวกแก นี่นะครับนี่เครื่องทรมานนะฮะแล้วเวลาเราจับเขาเข้ามานะฮะแล้วก็นี่กับกดมาเลยนะฮะ อ่ะมีคนใหม่มาแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมเราไม่สามารถกดได้นะครับว่าจะให้ใครมาหรือไม่ให้มานะครับคือเขามาเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่เลยคุณผู้ชมสั่งเข้าเครื่องไปเลยคนหนึ่งนะฮะ นี่ เลือดสาดเลยคุณผู้ชม เลือดสาดเลยนะฮะเนี่ยมันก็จะได้ค่าตรงนี้เพิ่มมานะครับโอ้โห โอ้โห โอ้ยสงสาร แต่มันก็คือนรกนะครับคนพวกนี้คงทำชั่วมาเยอะนะครับผมก็ ก็นั่นแหละฮะก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับนี่สร้างอย่างต่อไปแล้วกัน อ่ะเขามีเบดรูมด้วยใช่ไหมผมต้องใช้สามสิบนะ โอเคให้เขาเข้าเครื่องนั้นไปก่อนนะฮะ พอไหมเครื่องเดียวคุณผู้ชมว่าพอไหม <laughs> ทำไมผมโรคจิตอย่างนี้วะทุกคนอ่ะผมสร้างอีกเครื่องหนึ่งเลยนะฮะไว้ตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่ ทรมานมาทีเดียวสองคนเลยนะฮะ นี่นะครับ เข้าไปอีกนะฮะนี่อีกคนหนึ่งเข้าไปเลยนะฮะสร้างเองเข้าเองนะฮะ เออ แล้วก็ไปสร้างที่นอนให้เขาด้วยนะครับนี่อยากนอนใช่ไหมเผื่ออยากนอนกันนะฮะ ก็ให้นอนบริเวณตรง นี้แล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวให้เขานอนบริเวณฝั่งนี้แล้วนะฮะ ไว้ตรงนี้นะครับสองที่พอไหมฮะไม่น่าพอนะฮะเดี๋ยวให้เขาขุดเพิ่มด้วยนะครับขุดเพิ่มไปถึงตรงนี้เลยก็ได้อะ ไปขุดกันเลยพวกแกไอ้เจ้าพวกนี้เราสามารถทรมานเขานานเท่าไหร่ก็ได้นะครับเขาไม่ไม่ตายนะฮะไม่ตายนะเพราะเขาตายแล้วนะครับเขาเลยมาอยู่ในนรกนะฮะ โอเคเราจะสร้างที่นอนให้เขานะครับ อ่ะเอาไว้สักหนึ่งสองนะครับสาม สี่ สี่ที่แล้วกันคุณผู้ชมแค่สี่ที่พอนะฮะเรามีคนสี่คนนะครับแต่ว่าที่จริงเขาก็นอนได้พร้อมกันหรอกคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับสี่ที่นี้อาจจะเพียงพอสำหรับคนสิบคนเลยก็ได้นะเป็นไปได้นะฮะอันนี้เขาขึ้นมาปวดปวดฉี่ใช่ไหมเข้าห้องน้ำนี่ เขาทรมานเสร็จแล้วนะฮะ ผมก็สร้างห้องน้ำให้เขาแล้วกันนะครับนี่ ใช้อันนี้ใช่ไหมผมไว้ตรงไหนเดี๋ยวไว้ข้างล่างเลยแล้วกันนะครับเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะ สักสองที่แล้วกันอ่ะไม่พอใช่ไหมสองที่ อ่ะเอาคนมาเข้าอีก ไปไป อันนี้ด้วยนะครับเอาคนมาเข้าอีกนะฮะ นี่ต้องให้คนมาเข้าอีกนะครับ ใครที่เข้าห้องน้ำอยู่ก็จะ ไอ้พวกนี้ก็ปวดห้องน้ำกันนะครับเข้าไม่ได้นะฮะนี่คนนี้ไปแล้วนะฮะเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวผม สร้างห้องน้ำเดี๋ยวรอต้องรอค่ามันถึงสี่สิบนะครับถึงจะสร้างห้องน้ำได้นะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะฮะ ระหว่างนี้ก็ ทรมานกันไปก่อนนะครับ สร้างห้องน้ำสักสองห้องน่าจะพอนะคุณผู้ชม น่ะเสร็จแล้ว ทีนี้ก็สร้างห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ ได้ยังเอ่ยอ่ะได้แล้วนะฮะ สร้างเลย ทีนี้ก็มีห้องน้ำสองห้องแล้วนะฮะน่าจะพอใช้นะครับผม จากนั้นนะครับเขามีอะไรให้เราสร้างอีกไหมอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ช่างมันนะครับ มีหลอดไฟเหรอ อ่ะหลอดไฟ หลอดไฟไว้ในห้องน้ำดีไหม ไม่เอาแล้วกันช่างมันนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะ สร้างอันนี้นะครับจะสร้างอันนี้ด้วยนะฮะอันนี้คือ เครื่องทรมานที่ทรมานกว่าเดิมนะครับผม นะฮะ แล้วเราสร้างอาหารเหรอ อืมก็ควรสร้างนะครับอ่ะผมสร้างอันนี้ด้วยแล้วกันนะฮะเป็น นี่เหมือนเชลฟ์อาหารนะคุณผู้ชมตรงนี้นะฮะ เข้าเสร็จแล้วใช่ไหม เข้ามาเดี๋ยวนี้ นี่ อืออะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม เหมือนเครื่องในหรืออะไรสักอย่างนะครับดูสะอิดสะเอียน <laughs> เออช่างมันนะมันเป็นอาหารของเขาละมั้งคุณผู้ชมเขาอาจจะสามารถกินได้ก็ได้นะครับ โอเคนี่อีกไม่กี่นาทีอีกไม่กี่วินาทีจะมีคนใหม่มาแล้วนะฮะ ตอนนี้ค่าเราขึ้นสี่สิบแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ ไปสร้างอื่นได้ไหม สร้างอื่นเพิ่มได้ไหม อันนี้อ่ะอันนี้สร้างไม่ได้เหรอขาดแร่เหรอ โอเคเดี๋ยวผมจะสั่งเขาขุดแร่เลยนะครับขุดแร่เลยนะฮะ แต่ต้องขุดลงไปทางด้านนี้นะฮะคือเสียงเขาดูทรมานมากเลยคุณผู้ชมเนี่ย เข้าไปอีก อ้าวเราได้ค่านี้เพิ่มมาแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชม เออ เราจะต้องนี่เลยครับ อันไหนนะ อันนี้ใช่ไหมนี่เลยคุณผู้ชม นี่นะฮะ นี่กระทะทองแดงใช่ไหมมันคือกระทะทองแดงใช่ไหม มาสร้างกันเลยพวกแก เพิ่มคนเข้าไปด้วยนะฮะ ที่นอนเพิ่มมากขึ้นแล้วนะฮะ เผื่อเขาง่วงกันนะครับผมสร้างเพิ่มเยอะๆเลยแล้วกันคุณผู้ชม อืม นี่นะฮะแล้วก็สร้างพื้นด้วยนะฮะ นี่มาแล้วคุณผู้ชม นี่ด้วยใครจะเป็นคนแรกที่ได้มาลงกระทะทองแดงนะคือผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม กระทะทองแดงใช่ไหมนี่มาแล้วคุณผู้ชม โอ้ โดนต้ม โดนต้มโดนต้มตุ๋น โอ้ย <laughs> โอ้ยเพิ่มแปดเลยนะคุณผู้ชม เป็นเกมที่ ดูโหดร้ายจริงๆ โอเคผมไม่ดูแล้วแล้วกัน <laughs> สงสารเขานะฮะแต่ก็นั่นแหละครับเขาต้องเป็นคนที่ไม่ดีนะครับ เขาเลยต้องมาตกอยู่ในนรกนะครับผม นี่นะฮะ เจ้าคนนี้ไม่ไปไม่ไปทำงานกับเขาเหรอ เอาห้องน้ำเพิ่มสักห้องดีไหมไม่ทำแล้วกันคุณผู้ชมทำไม่ได้นะไม่ใช่ไม่ทำนะทำไม่ได้นะ อันนี้นะอันนี้ขาดสิบห้าเหรออาจจะขาดแร่ก็ได้นะครับ เราอาจจะต้องขุดแร่หาแร่ไปนะครับเนี่ย แต่เรื่องความละเอียดของเกมคือระบบต่างๆยังไม่ละเอียดเท่า Oxygen Not Included นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเกมกำลังพัฒนานะครับยังเป็นตัว demo อยู่นะฮะ อืมสร้างอย่างนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเขาขึ้นไปขุดใหม่นะครับ เนี่ยขึ้นไปขุดใหม่แล้วคุณผู้ชม ทำไมเครื่องนี้ไม่มีใครเข้ามาใช้เลยล่ะ อ่ะเพิ่มคนเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ละอันนี้อ่ะเพิ่มคนเข้าใหม่ด้วยนะฮะ จะมีคนใหม่มายังไม่มีแล้วเหรอ อืมไม่เป็นไรนะฮะ หิวน้ำเหรอเขาหิวน้ำนะคุณผู้ชม อืมเราต้องสร้างอะไรอันนี้เหรอ อืม อาจจะเป็นได้นะครับอาจจะต้องสร้างอันนี้นะฮะ ขาดยี่สิบเลยเหรออ่ะมาแล้วมาพอดีเลยนะคุณผู้ชม ถ้างั้นผมจะไว้ตรงนี้เลยนะครับไว้กับไอ้เจ้าเครื่องอาหารตรงนี้นะฮะ แล้วก็ อันนี้ด้วยอันนี้จำเป็นไหมคงจะจำเป็นแหละคุณผู้ชมอาจจะจำเป็นทุกอันเลยก็ได้นะฮะ อ่ะเขาขุดแล้วนะฮะขุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องทำพื้นนะคุณผู้ชมต้องรอเขาขุดก่อนนะฮะ อืม เตียงนี่มันใช้อะไรบ้างคุณผู้ชม อืมโอเค เดี๋ยวอาจจะต้องขุดเพื่อเอาแร่นี้ด้วยนะฮะ รู้สึกมันจะสำคัญนะครับเนี่ย โอ้ ข้างล่างเยอะมากเลยคุณผู้ชม มันลงได้เนี่ยในสุดแล้วนะคุณผู้ชม ลงสุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ โอเค ทรมานกันไปเรื่อยๆ มีอีกไหมคุณผู้ชม อ่ะ เขายังไม่ปลดล็อกนะครับ ตอนเนี้ย ก็คืออาจจะต้องรออนาคตนะครับที่ อ่ะ มีหน้าสองหน้าสามเลยนะคุณผู้ชม โอ้ เยอะมากเลยนะครับ อย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้มีแค่อันนี้ก่อนนะครับผม อืม โอเค เพราะฉะนั้น สร้างอันนี้ปั๊บเข้าไปนะฮะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ อาหารเหรอ อืม อันนี้ก็ อ้าว ต้องเพิ่มคนมาทำน้ำด้วยเหรอ อ่า โอเคครับผม อือหือ โดนทรมานกันใหญ่ อ่า นี่ น่าจะมาทำน้ำนะฮะ อันนี้นะฮะ สกัดขี้เหรอคุณผู้ชม สกัดขี้ให้กลายเป็นน้ำนะฮะ เนี่ยเขามีรูปอุจจาระอยู่นะฮะเนี่ย เอ๊ะ มันได้เหรอวะ <laughs> ได้เหรอวะคุณผู้ชม แล้วอันนี้นะคืออะไร ต้องสร้างไปนะครับ ผมไม่รู้ก็คืออะไรนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ มีอะไรให้สร้างอีกไหมอ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้ด้วยใช่ไหม อ่ะ อันนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นโซนอาหารหมดเลยนะครับเนี่ย เป็นโซนของอาหารหมดเลยนะฮะ เราอาจจะต้องขุดแร่เพิ่มไปแล้วคุณผู้ชม เพราะแร่มันไม่มีแล้วนะฮะ เพราะงั้นนะครับ ขุดลงไปเลย เจ้านี้ขึ้นไปนอนนะฮะ มีคนนอนอยู่สองคนนะครับเนี่ย สังเกตนะฮะ จะมีตูดอยู่นะฮะ ตูด สีเนื้อๆอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ย อ่ะ ลุกมาแล้ว ขุดกันใหญ่เลย เจ้านี้ก็ อืม โอ้โห ดริงเฮีย คือสามารถดื่มน้ำตรงนี้นะฮะ ก็ โอเค เขาคงอยู่กันได้แหละคุณผู้ชม นะฮะ อ่ะ มาเข้าเครื่องเองนะฮะ ไม่ได้สั่งนะครับเนี่ย อ่ะ หยุดก่อนแล้วกันนะครับ หยุดก่อนนะฮะ ให้เขามาทำงานกันก่อนนะฮะ โอเค ตอนนี้เราทำอาหารอีกอย่างหนึ่งได้อย่างอันนี้ อ่ะ หม้อ หม้อ นี่นะครับ เหลืออะไรให้สร้างอีกไหมอ่ะ โคมไฟเหรอ เอาสักหน่อยแล้วกันคุณผู้ชม อ่ะ จะได้สว่างนะครับ มีอะไรให้สร้างอีกไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีอะไรให้สร้างนะครับคุณผู้ชม นี่นะฮะ หมดแล้วนะฮะ ก็ยังเหลือพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟนะครับ พวกนี้นะฮะ ก็อาจจะยังไม่จำเป็นนะครับ มีอันนี้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเนี่ย นี่ให้คนมาโดนทรมานเลยคุณผู้ชม เพื่อเอาค่าอันนั้นเพิ่มนะฮะนี่ นี่ อ้อยเลือดสาด ตกกระทะทองแดง ก็โอเคนะครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Hell Architect นะครับผมก็คงจะพอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามันยังเป็นตัว demo นะครับแล้วก็มันเล่นได้แค่นี้นะครับมันสร้างมันสร้างอะไรเพิ่มไม่ได้เลยนะครับเนี่ยคือเราสร้างหมดแล้วนะครับยกเว้นอันนี้นะครับซึ่งมันใช้แร่เยอะมากเลยคุณผู้ชมผมก็เลยยังไม่สร้างนะครับแล้วก็อันนี้ด้วยนะฮะนี่นะฮะแต่มันก็ใช้แร่ไม่เยอะผมสร้างให้ดูก่อนแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้นะฮะวางไว้ตรงนี้แล้วกันคุณผู้ชมได้ไหม ต้องติดไว้เหรออ่ะไว้อย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชม นะฮะ แล้วก็ อันนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม เสียงมันหลอนมากเลยนะอ่ะไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่ะผมหยุดให้เขาทรมานก่อนแล้วกันนะฮะเขาจะได้ออกมาสร้างนะครับ โอเค แล้วใครมันหัวเราะเนี่ยคุณผู้ชมไอ้นี่เหรอไอ้เจ้านี่เหรอ อ่ะทีนี้ก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะเหลือแค่ เอ่อไอ้เจ้าไอ้เจ้าไหนเนี่ยไอ้เจ้าอันนี้นะครับไม่ใช่อันนี้อันนี้นะครับคือมันใช้เยอะนะฮะก็เลยยังไม่สร้างไว้ก่อนนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับเกม Hell Architect ใน part นี้นะครับไม่ใช่ใน part นี้สำหรับเกมนี้เลยนะฮะก็คงจะพอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าตัวที่เป็นเป็นตัวเต็มออกมาแล้วก็ อาจจะนะครับผมอาจจะมาเล่นกันนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ